จื้อนกมาจื้อนก สวัสดีแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แจ้งข่าว เอฟ ซี แฟนคลับจักหน่อยนะครับเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องฮั้วเฉ่าเย่า นานไป ตลาดงัวตลาดควายนะครับเนาะ อยากแจ้งให้ เอฟ ซี หูจักหน่อย หูทั่วถึงกันนะครับว่าจักหน่อยครับทุกคนเนาะครับเนาะที่ติดตามคลิปอยู่ เราบ่ค่อยได้ไปนะครับเด้อสาเหตุที่บ่ค่อยได้ไปก็ว่าอย่างนี้ครับ ว่า ไป สองสามเดือนเนาะครับเนาะ เงินค่าน้ำมันบ่มี สาเหตุหลักๆนะครับเนาะ ไปหลายจังหวัด หลายก็ค่าใช้จ่ายหลายช่วงนี้ก็ไปบ่ได้ครับ เงินบ่เข้าเนาะครับเนาะ ก็เลยได้พักจั่งซี้แหละครับ เบนเข็มมาในด้านถ่ายทำ หวย ผู้ใดมักหวยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ มีที่เด็ดครับสำหรับหวย ในด้านอาจารย์ก็ได้หลายอาจารย์นะครับเนาะ บางคนก็ แม่นบางคนก็ถูกบางคนก็ทั้งถูกทั้งแม่นก็มี แต่คลิปมื้อนี้ฮั้วเฉ่าเย่าก็ เดี๋ยวลง YouTube ไปอยู่เด้อครับเด้อ บอกให้ เอฟ ซี บอกให้แฟนคลับเบิ่งอยู่ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองครับ ยง คนเบิ่งในช่อง YouTube ด้วยครับเด้อฮั้วเฉ่าเย่า เลขอะไร ทีนี้นั่นเลขก็ที่เลขลาวเนาะครับเนาะ ก็สิมีเลขลาว เพื่อนบ้านเขาเนี่ยครับ กับเลขไทยเขา ทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกนะครับ ฝากเน้นย้ำว่า งวดหวยเลขลาวมื้อนี้ก็ มีตัวเด่นๆเนาะครับเนาะเด่นสอง รองลงมากับหนึ่งครับ เด่นสองรองหนึ่งครับ โอ้ยบาทเนาะครับเนาะ เพื่อนมักเลขวิ่ง เลขแล่นกะนั่นนะครับ เด่นสองรองหนึ่งนะครับ ย้อนที่ฮั้วเฉ่าเย่าเว้าบ่คือเก่าก็เนื่องจากว่า ฮั้วเฉ่าเย่าได้เข้าไปผ่าตัดสมองนะครับเด้อ ผ่าตัดสมอง ความจำบ่คือเก่าครับผม การเว้าการจาก็บ่คือเก่า เนื่องจากว่าไปผ่าตัดสมองมานะครับเนาะ ได้ครบปี น้อยๆแหละครับปีกว่าๆแล้ว กว่าน้อยๆปีเดือนนึงเนาะครับเนาะ ผ่าตัดมาแล้วหมอเพิ่นก็ เรา ย้อนหลังไปอีกจักหน่อยนะครับเนาะ ก็สิได้ไปผ่าตัดหัวนี่เพราะหยัง เพราะว่าฮั้วเฉ่าเย่ามีอาการ ชักนะครับเด้อ มีอาการชัก ก็เลยไปโรงพยาบาลนะครับ รถ มารับไปโรงพยาบาล กุดชุม โรงพยาบาลกุดชุมเพิ่นก็ส่งเพิ่นล่ะครับ ไปยโส ไปยโสแล้วบัดนี้เพิ่นก็นัดผ่าตัดเนาะครับเนาะ คุณหมอเพิ่นก็นัดผ่าตัด พักฟื้นอยู่อาทิตย์หนึ่งครับเตรียมตัวอยู่อาทิตย์หนึ่ง โรงพยาบาล หมอเพิ่นก็ผ่าตัดให้ ผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออกจากสมอง ที่นี่ หมอเพิ่นก็ เช็คให้ละเอียดดีเนาะเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ก้อนเนื้อที่ผ่าตัดออกไปเช็คเบิ่ง ส่งไปเช็คเบิ่ง ว่าก้อนเนื้อนั้นมีก้อนเนื้อมีเนื้อร้ายบ่จั่งซี้นะครับ ผลออกมาปรากฏว่ามีเนื้อร้ายเนาะครับเนาะ มีเชื้อมะเร็ง นั่นนะครับสาเหตุนี้ล่ะ ก็เลยได้ผ่าตัด เข้าห้อง ไอ ซี ยู พร้อมกัน ห้องเดียวกันสี่ห้าคนนะครับเมื่อ เมื่อฮั้วเฉ่าเย่าผ่าตัด แต่ว่าก็ เด็ดสมอเล่ไปทั้งสี่เนาะครับเนาะยังฮั้วเฉ่าเย่าผู้เดียวครับ แล้วมาผ่าตัดมาแล้วก็มันก็สิอาการนี่สิเป็นจั่งซี้นะครับง่วงนอนเร็วง่วงง่วงนอนเร็ว คำเว้าคำจาก็สิบ่คือเก่าหลงๆลืมๆนะครับเนาะหมอเพิ่นก็ บอกมาล่วงหน้าอยู่ว่าสิหลงๆลืมๆ เดี๋ยวโอกาสดีๆฮั้วเฉ่าเย่าสิลงคลิปให้เบิ่งนะครับเด้อ ช่องเลี้ยวของฮั้วเฉ่าเย่าเอ่อ คนกับงัวนะครับเนาะจั่งถ้าเบิ่ง ตอนไปผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดกับหมอ ผ่าตัดออกมาแล้วเป็นยังไง ออกมาจากโรงพยาบาล มื้อแรก เป็นยังไงแน่มาฮอดบ้านแล้วเนาะครับเนาะก็ได้ถ่ายทำไปอยู่ ตอนก้นหัวใหม่ๆก็ มีอยู่เนาะครับเนาะห้อยผ่าตัด ผ่าขึ้นมานี่นะครับเป็นตัว แอล เลย แวบนี่นะครับลงมานี่ เนี่ยนะครับ วืบ วืบมานี่เลยครับ ดีใช้บุญเนาะครับเนาะ ที่ได้รอดมาได้ก็ได้ แต่ว่าเชื้อมะเร็งนั่นล่ะ ไปฉายแสงอยู่ สี่เดือนห้าเดือนติดๆกันนะครับ เพราะว่ามันสิ ทั้ง สมองน้ำแน่ ทั้งปอดน้ำแน่ ทั้งลูกอัณฑะน้ำแน่ แล้วก็ตับก็มีนะครับเนาะเชื้อมะเร็ง หมอก็ได้เข้ายาเคมีบำบัดให้ ดีขึ้นมาเรื่อยๆจนเท่าทุกมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็คุณหมอเพิ่นว่า ไปเช็คเลือดยามใดคุณหมอเพิ่นก็ว่าบ่มี เชื้อมะเร็งในเม็ดเลือดแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิได้มานั่งเว้าแบะๆอยู่คือเก่าแต่ว่า ในด้านเชื้อมะเร็งบ่มี ในเม็ดเลือดก็จริงอยู่ แต่ว่าในด้านหลงๆลืมๆมันก็มีคือเก่าเนาะครับเนาะเพราะว่าถูกผ่าตัดสมองมา ความจำก็สิบ่จำบ่ดีคือเก่าเนาะครับเนาะ แต่ว่าถามว่า ไปหันไปนี่มาได้ ปกติ แต่ว่า ข้อสำคัญนี่นะครับมันหลงมันลืม บางทีถามงัวเนาะครับเนาะไปไล่ตามตลาดบางที ถามราคานำเขาเจ้าแล้วถามย้ำอีกก็มีบางทีบ่ลืมลืมถามเลยก็มีครับ เดี๋ยวแต่หม่องเดี๋ยวแต่บ่อนนะครับเนาะ มันสิลืมอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็ขออภัยหลายนะครับเด้อ ยังคลิปหน้าจึง ก็สิเอา รูปภาพที่หัวเฉยาเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ตอนออกจากโรงพยาบาลเนาะครับเนาะ ตอน ผ่าหัว มาไม่ไม่มาดสิลงให้แฟนแฟนคลับเบิ่งนะครับเด้อ แม่นบ่เนาะเป็นอีหลีบ่เนาะเซาอีหลีบ่เนาะเพิ่นสิเพิ่นสิว่า มีหลักฐานมายืนยันให้พร้อมนะครับเด้อ เอาตัวหัวใจเจ้าเนี่ยครับ กลบ่ได้ แบบพระเลยครับ ฝากไปท้ายนี้น้ำจักนิดนึงนะครับเด้อ ให้นานเลขให้นานเบอร์นะครับเนาะ ผู้ใดมักเลขมักเบอร์ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับเด้อ จังถ้าเบิ่งแม่นบ่แม่นก็จังเบิ่งเอานะครับเนาะ มื้อนี้ก็ บอกไว้อยู่ครับมื้อนี้ จังถ้าเบิ่งผลงานออกนะครับเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งนี่ เข้าแน่นอนครับ เด่นสองรองหนึ่งนะครับเด็กลาวนะครับเนาะ เด็ดๆทั้งลาวทั้งไทยนะครับ ผู้ใดมักหวยมักเลขมักเบอร์ ทักมาโทรมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ บ่ผิดหวังครับ คลิปนี้จบคลิปไปช่วงนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะครับเนาะคลิปนี้จบไว้ช่วงนี้แหละครับผม สวัสดีครับ